ความทรงจำสีฟ้ากลับมาเป็นปัจจุบัน นางรัดเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรีอดีต รองโฆษกพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสช และอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพพรรคทสช ใช้ชีวิตกลับมาที่บ้านสีฟ้าที่เคยเป็นสถานที่เล่นเมื่อเด็ก โดยมีเจตนาที่จะทำงานอย่างมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาการเมืองไทยให้ดีขึ้น และยังคงความมุ่งมั่นในการทำงานตามนโยบายของพรรคอย่างไม่เปลี่ยนแปลงในโพสต์ เฟซบุ๊ก ล่าสุดเธอได้แชร์ภาพการประชุมกับทีมงานที่ประกอบด้วยอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้สมัครสสและผู้นำท้องถิ่น เช่นนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายกรจาติกวณิช น.ไฮสกลทีพัทยกุล นายพงศกรขวัญเมือง ดร.การดีเลี้ยวไพโรจน์ มล.อภิมงคลโสนกุล นายจุรีนุ่มแก้วและอีกหลายคน โดยเธอยังเชิญชวนให้ประชาชนรอติดตามกิจกรรมในอนาคตอย่างใกล้ชิดแต่ที่น่าสนใจคือทำไมถึงเลือกกลับมาที่บ้านสีฟ้าในช่วงนี้ คำถามนี้อาจทำให้บางคนมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปเพราะบ้านสีฟ้าเป็นสถานที่ที่มีความหมายสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองของไทย และการกลับมาที่นี่อาจถูกตีความหรือวิเคราะห์ในหลายมุมมองคุณคิดว่าเป็นเพียงความทรงจำส่วนตัวหรือมีเจตนาทางการเมืองที่ลึกซึ้งมากกว่านี้ มาร่วมพูด คุยและแสดงความคิดเห็นกันในการแสดงความคิดเห็นด้านล่างเลย โดยทางเว็บไซต์ขอให้ความคิดเห็นทุกประการเป็นไปในบรรยากาศที่สุภาพ และเหมาะสม ห้ามใช้ถ้อยคำหยาบคายดูหมิ่น ส่อเสียด ให้ร้ายผู้อื่น สร้างความแตกแยกในสังคม และงดการใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่น หรือยุยงให้เกลียดชังสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ทางเว็บไซต์ขอสงวนสิทธิ์ในการลบความคิดเห็นที่พิจารณาแล้วว่าไม่เหมาะสม โดยไม่ต้องชี้แจงเหตุผลใดๆทุกกรณี